สัมภาษณ์ที่แรกแต่ไม่รู้จะได้ออกเมื่อไหร่ ชื่อเราเคาะมาแล้ว ชื่อว่า Easy E-Receipt กรอบระยะเวลาของมัน อันนี้ก็ที่แรกเหมือนกันนะ <laughs> จะเริ่มตั้งแต่ 1 มกราคม ในส่วนของกระทรวงการคลังเองก็มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เราทำถ้าจำกันได้วันที่ท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาได้แถลงในเรื่องของ เติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตวันนั้นมีอีก 2 โครงการ ถามว่าทำไมถึงมีอีก 2 โครงการนะครับ ประเด็นแรกเลยนะครับเราก็รู้ถึงข้อจำกัดในเรื่องของอย่างที่ได้บอกเนี่ยเรื่องของ Technical Application เองมีความล่าช้าเรื่องของการจัดหาแหล่งเงินเองซึ่งจะต้องมีกลไกในการไปผ่านสภาผู้แทนราษฎรซึ่งใช้เวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นถึงปัญหาความช้าตัวนี้นะครับ นอกจากนั้นงบประมาณแผ่นดินปี 2567 เนื่องด้วยเราตั้งรัฐบาลได้ช้า นะครับ มันดีเลย์มากกว่าที่เราจะเสร็จกระบวนการงบประมาณเนี่ย 17 เมษายนนะครับกว่าที่จะลงพระปรมาภิไธยอาจจะเป็นช่วงประมาณ ต้นเดือนพฤษภาคม งบประมาณที่มันผูกพันใหญ่กว่า 1,000 ล้านบาท จะต้องมีกลไกที่สำนักงบประมาณไปรวบรวมและนำมาผ่านการเห็นชอบกับครม.อีกรอบหนึ่ง อีกเดือนหนึ่งนะครับ เมษาพฤษภามิถุนากว่าการลงทุนใหญ่ๆจะลงจริง ลงมาแล้วก็ต้องเริ่มจัดซื้อจัดจ้าง กว่าจะทำงานเป็นงวดงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยกลไกของงบประมาณกว่าจะมากระตุ้นเศรษฐกิจตัว G เนี่ยที่บอกไอ้เรื่องของ G ของ GDP เนี่ยนะครับใน GDP เนี่ยกว่ามันจะลงมาแล้วมีผลเนี่ยปลายปี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นปัญหาของปีหน้าซึ่งมันมีช่องโหว่ช่องว่างมากสำหรับการที่เรามีความจำเป็นจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ พูดถึงปีนี้ นะครับ ปลายปีเหลือไตรมาสเดียวเหลืออีกจริงๆเหลืออีกเท่าไหร่เดือนครึ่งนะ เล็กเดือนครึ่งเนี่ยนะครับ สภาพัฒน์บอกว่าแถลงมา3ไตรมาส GDP ไทยเติบโตอยู่ที่ 1.9 ปลายปีคาดว่า 2.5 คิดว่าไตรมาสสุดท้ายต้องเท่าไหร่ครับ 4.1 ไตรมาสเดียวต้อง 4.1 แล้วถามว่าเขาหวังกับอะไร ผมก็รู้ว่าเขาหวังกับรัฐบาลนี่แหละครับกลไกที่เราทำเช่นเรื่องของการฟรีวีซ่าเรื่องของการสนับสนุนการท่องเที่ยวในช่วงของ ช่วง high season ช่วงปลายปี ซึ่งตอนนี้เราก็ทำได้ดีนะครับนักท่องเที่ยวก็เริ่มเข้ามาเยอะขึ้นนะครับ แต่ไปหวังพึ่งตรงนั้นเพียงเท่านั้น ถ้าเราจะได้ถึง 2.5 ก็คือกลไกการสนับสนุน เช่นเรื่องการท่องเที่ยวการค้าการขายของรัฐบาลทำได้สำเร็จ ต้นปีพ้นจากเดือนกุมภาเป็นต้นไปพ้นจากช่วงไฮซีซั่นของการท่องเที่ยว มันจะเป็นช่วงที่ น่าเป็นห่วงมาก เพราะนักท่องเที่ยวไม่ได้มีมากมาย เศรษฐกิจไม่ได้ดี คนไทยไม่ได้มีกำลังในการจับจ่ายใช้สอยมากนัก อันนี้เป็นจุดที่รัฐบาลค่อนข้างเป็นห่วง เราจึงมีกลไกเพิ่มเติมอย่างแรกก็คือเรื่องของ e-refund นะครับ e-refund เนี่ยนะครับเป็นโครงการที่ประกาศเมื่อวันที่ท่านนายกประกาศพร้อมกับนโยบายเติมเงิน 10,000 บาทผ่าน Digital Wallet สัมภาษณ์ที่แรกแต่ไม่รู้จะได้ออกเมื่อไหร่นะครับชื่อเราเคาะมาแล้วนะครับชื่อว่า Easy E-Receipt
Easy
นะครับเป็นชื่อของโครงการนี้นะครับซึ่งเราได้
เอามาจากไหนคะ
ก็คือมันก็เป็นชื่อที่จะให้เรียกง่ายนะครับไม่มีอะไรก็คือ e-receipt เพราะอะไรเพราะว่ากลไกอันนี้ก็คือการที่ สาเหตุที่ออกตัวนี้นะหนึ่งก็คือเราทราบกันดีเนาะว่าเรา ตัดกลุ่มคนบนสุดของโครงการ Digital Wallet ออกด้วยข้อเสนอของหน่วยงานที่บอกว่าคนกลุ่มบนสุด เมื่อได้เงินไปแล้วผ่าน Digital Wallet จะไม่เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างที่เราคาดหวัง ซึ่งเรารับฟังมันมีตัวเลขทางเศรษฐศาสตร์ที่มันชี้ชัดในเรื่องของตัวเลข MPC ที่มันชี้ชัดว่าเขาไม่กระตุ้นอย่างกลุ่มอื่นนะครับเมื่อได้ข้อคิดเห็นนั้นมา แล้วเป้าหมายวัตถุประสงค์หลักของโครงการ Digital Wallet คือการกระตุ้นเศรษฐกิจ เราก็รับฟังแล้วเราก็ตัดกลุ่มนั้นออก แต่จะเอากลุ่มนั้นมาให้ได้สิทธิประโยชน์อย่างไร ให้มันเท่าเทียมกับคนที่ได้ Digital Wallet ก็คือโครงการนี้ โครงการ Easy E-Receipt นะครับ เพิ่งได้ชื่อจริงๆผมยังไม่คุ้นปาก <laughs> นะครับโครงการนี้เนี่ย คิดง่ายๆว่าในช่วงต้นปีเดือนมกราคมเราเริ่มนะครับถ้า ใครสักคนหนึ่ง ไปซื้อของช้อปปิ้ง ต้องเป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบ e-tax invoice หรือ e-receipt เท่านั้น คือจะต้องเป็นร้านค้าที่ขึ้นทะเบียนอยู่ในระบบอิเล็กทรอนิกส์กับทางกรมสรรพากร นะครับเมื่อซื้อครบได้ถึง 50,000 บาทนะครับก็จะได้หักลดภาษีตาม ตะกร้าภาษีของตน คนที่เราตัดออกในกลุ่มบนเนี่ยเงินเดือน 70,000 บาท ต่อเดือนถูกไหมครับ 70,000 บาทเนี่ยถ้าเกิดว่าตะกร้าภาษีเขาอยู่ตรงไหนอยู่ที่ 20% หมายความว่าถ้าเขาเอาเงินเขาออกมาใช้ส่วนหนึ่ง 50,000 บาทมาซื้อของจำเป็นมาซื้ออะไรก็ตามและอยู่ในระบบภาษีนะครับ มันจะเกิดการกระตุ้น2อย่าง 1จูงใจให้ร้านค้าเข้าสู่ระบบภาษีให้มากขึ้น แบบภาษีอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับซึ่งมันจะเป็นกลไกในอนาคตที่เราวาดเอาไว้ว่า ในอนาคตผมซื้อของในระบบอิเล็กทรอนิกส์ วันที่ผมมายื่นภาษีปลายปี กดชื่อจุลพันธ์แล้วมันจะดีดเข้าทันทีว่าคุณได้ทำอะไรบ้างคุณซื้ออะไรบ้างนี่คือระบบภาษีที่ทุกคนวาดหวัง นะครับคือเกิดความง่ายกับคนยื่น และเกิดความ มีประสิทธิภาพกับ ภาครัฐ นะครับอันนี้เป็นสิ่งแรกเราต้องการดึงเขาเข้าสู่ระบบภาษี 2คือเราต้องการให้ ประชาชนกลุ่มนั้น เกิดการใช้จ่ายร่วมใช้จ่ายถ้าเขาเอาเงินมา 50,000 บาทแล้วเขาซื้อเขาได้ลดภาษี 20% คือเท่าไหร่ครับ 10,000 บาทพอดีก็เท่ากับเงินดิจิทัลวอลเล็ตที่มันเป็นสิทธิที่เขาควรจะได้ นี่คือในช่วงต้นปีซึ่งเราเชื่อว่าจะเกิดการกระตุ้นให้เกิดการจับจ่ายใช้สอย นะครับกรอบระยะเวลาของมันนะครับ อันนี้ก็ที่แรกกันนะ <laughs> กรอบระยะเวลาของมันเนี่ยนะครับ จะเริ่มตั้งแต่ 1 มกราคมถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ซึ่งจะคร่อมในช่วงตรุษจีนพอดี 45 วัน
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ